จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อนชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อนชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 25 กุมภาพันธ์ก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองดาวเทิงดาว VIP และก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อนชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อนชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า เฮาก็มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ วันที่ 25 กุมภาพันธ์เนาะจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางหุ้นดาว VIP กันก่อนเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น 3 กับเด่น 1 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน 3 วิ่งรูดก็ให้ 1 กับ 3 ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 35 36 37 38จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ 10 11 12 13จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใจแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของดาว VIP ไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น4กับเด่น5ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนี่ยจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน4วิ่งรูดก็ให้5กับ4ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ 46 47 48 49จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 56 57 58 59จ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะ มื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 25 กุมภาพันธ์ไปแล้วทั้งสองดาว เทิงดาว VIP และก็ดาวปกติ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใด เฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่น เน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า